ทุกคนเนี่ยเขาเข้าใจเลยนะคะว่าการใส่หน้ากากอนามัยทุกวันมันน่าเบื่อแต่เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะของเราและคนที่เรารักเราก็ต้องใส่เนาะหน้ากากอนามัยเนี่ยช่วยให้เราใส่หน้ากากอนามัยตัวนี้นะคะนะคะจะเขาจะช่วยให้เราใส่สบายขึ้นเยอะเลย เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้หน้ากากอนามัยดีๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่ กล่องนี้มีทั้งหมดห้าสิบชิ้นนะคะราคาไม่แพงแถมยังคุณภาพดีอีกด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะมาดูแลตัวเองด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ตัวนี้กันดีกว่าค่ะกรองเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน สำหรับใครที่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วอึดอัดหายใจไม่สะดวกใช่ไหมเขาอยากให้ตัวเองลองตัวนี้ใส่สบายหายใจสะดวกไม่รำคาญเลยแถมยังป้องกันได้ดีอีกด้วยนะคะ สนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ